ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือการพัฒนาอย่างสมดุล การพัฒนาอย่างสมดุล นะครับเพราะว่าทุกสิ่งบนโลกถ้าไม่สมดุลไปไม่ได้แล้วมี keyword แค่3คำนะครับผมก็ใช้แค่3คำท่านจะได้เอากลับไปประยุกต์ใช้ได้ง่ายๆ3คำนี้เนี่ยคืออะไรท่านทราบไหม3คำนี้แม้เหมือนกับทันสมัยนะฮะคำ3คำนะครับคำแรกคือคำว่าความสุข ความสุขที่เป็นเป้าหมายของทุกคนของทุกชีวิตของทุกองค์กรนะครับ คำที่สองคือคำว่าความรักที่ใช้ในการขับเคลื่อนไม่ใช่ด้วยความโลภนะแต่ด้วยความรัก คำสุดท้ายคือคำว่าสมดุล ที่เป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความสุขเป็นเป้าหมายนะครับความรักขับเคลื่อนพื้นฐานความสมดุลเนี่ยเราจะมองเห็นทุกอย่างชัดเจน ถามว่าเป้าหมายคือความสุข บางคนหรือธุรกิจส่วนใหญ่มองเป้าหมายคือความสำเร็จในรูปของตัวเลข KPI ต่างๆถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่เป็นที่น่าแปลกนะครับนักจิตวิทยาทั่วโลกเนี่ยเขาสำรวจคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาสรุปเหลือแค่2บรรทัด เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะไม่ค่อยมีความสุข แต่คนที่มีความสุขก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ การว่ามันสวนทางกัน ของพิเศษของพ่อเนี่ยจะทำให้เรานะครับมีทั้งความสำเร็จและความสุขคู่กันนะครับถ้าเราศึกษาดีๆนะครับ คำที่สองคือคำว่าความรักเนี่ยคือรักในสิ่งที่ทำนะครับมันคือเบื้องหลังของทุกธุรกิจของทุกคนที่ประสบความสำเร็จคือคำว่าฉันทะนะครับรักทำงานให้สนุกเป็นสุขเมื่อทำงานไม่มีเวลา5 โมงเย็นเลิกงานทุกอย่างนวัตกรรมใหม่ๆมันจะไหลเข้ามานะครับแล้วมันก็เป็นข้อแรกของหนทางสู่ความสำเร็จตั้งแต่ 2,500 กว่าปีนะครับของอิทธิบาทสี่รักคำที่สองเนี่ยที่ท่านใช้ในการประยุกต์กับคนที่ทำงานร่วมกันก็คือรักผู้อื่น ให้เหมือนคนในครอบครัวสุดท้ายถ้าท่านรักใครเนี่ยเรายิ่งให้ยิ่งมีความสุขนะสุดท้ายมันยิ่งย้อนกลับมาจนท่านรับไม่ทันนะครับคือความรักผู้อื่นส่วนที่สามคือคำว่าสมดุลสมดุลมีสี่มิติง่ายๆของธุรกิจนะครับหนึ่งธุรกิจจะต้องมีพื้นฐานที่สมดุลองค์กรสมดุล ที่บอกว่า3วงนะฮะพอประมาณเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน ถ้าลองไปศึกษาตำราพิชัยสงครามซุนวูนะครับเหมือนกันเลยนะครับเราลองประยุกต์พอประมาณก็คือรู้เรา ถนัดอะไรเราเก่งอะไรเรามีจุดอ่อนจะประยุกต์ยังไง นะครับมีเหตุมีผลเนี่ยคือรู้เขาเขาไม่ใช่แค่คู่แข่งนะเขาคือ stakeholder ที่เกี่ยวกับเราเรารู้จักผู้ถือหุ้นดีแค่ไหนรู้จักพนักงานผู้บริหารลูกค้าเนี่ยเรารู้จักเขาดีแค่ไหนเรารู้จักชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมเราพร้อมที่ให้ทั้งหมดกลับมาเกื้อหนุนเราอย่างไรนะครับอันนี้น่าสนใจท้ายที่สุดก็คือรู้โลก โลกใบนี้เปลี่ยนอย่างรวดเร็วเราจะอยู่ในโลกแห่งกระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างไรการสร้างภูมิคุ้มกันในธุรกิจต่างๆการสร้างนวัตกรรมการสร้างแบรนด์การขยายตลาดต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานของธุรกิจโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเราไม่ได้มองสมดุลลักษณะนี้นะครับรู้เรารู้เขารู้โลกอันนี้เป็นปรัชญาตะวันออกซึ่งกลมกลืนกัน สมดุลที่2นะครับคือสมดุลเรื่องคนนะครับตะวันตกไม่ค่อยได้สอนด้านเดียวคือสร้างคนเก่งสร้างคนที่มีความรู้มีประสิทธิภาพแต่แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเน้นในความสมดุลระหว่างคนดีคุณธรรมเพราะงั้นองค์กรท่านถึงจะกำไรขนาดไหนมีแต่คนเก่งยิ่งอันตรายถ้าเขาไม่มีคุณธรรมข้างในใจ วิธีในการสร้างคุณธรรมเป็นอย่างไรสมดุลสุดท้ายสมดุลที่3ก็คือเป้าหมาย เป้าหมายต้องสมดุลท่านจะวางแค่ตัวเลขกำไรปีนี้กี่เปอร์เซ็นต์ growth เท่าไหร่ผลประกอบการจะเป็นอย่างไรท่านต้องวางอีกตัวหนึ่งนะฮะคู่กันคือคำว่าความสุขนะครับประโยชน์สุขนะครับประโยชน์ก็คือสิ่งที่เป็นมูลค่าวัดเป็นตัวเลขได้ความสุขวัดเป็นตัวเลขไม่ได้มีเงินมากที่สุดอาจจะทุกข์ที่สุดก็ได้นะครับเพราะงั้นมันอาจจะสวนทางกันถ้าไม่เข้าใจมิติของความสุขท้ายที่สุดสมดุลสุดท้ายคือประโยชน์สุขแบ่งปันกับสู่ stakeholder อย่างสมดุล ไม่ใช่พอประโยชน์และความสุขเกิดเฉพาะผู้ถือหุ้น 99% ที่เหลือนะ 1% แบ่งปัน stakeholder กลุ่มอื่นก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้น3คำจะทำให้ท่านมองเห็นภาพชัดเจนและเข้าใจง่ายขึ้นนะครับขณะเดียวกันเนี่ยผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะว่าธุรกิจของผมเนี่ยเป็นธุรกิจขนาดกลาง ผมเป็นธุรกิจที่เริ่มเมื่อปี 38 ช่วงเศรษฐกิจกำลังฟองสบู่ผมนำเข้า 100% อุปกรณ์สินค้าในห้องน้ำไม่มีแบรนด์ตัวเองไม่มีนวัตกรรมพึ่งแค่ตลาดในกรุงเทพก็ขายไม่ทันละนะครับช่วงนั้นเองเศรษฐกิจดีพอเกิดวิกฤตปี 40 เท่านั้นนะ ทุกอย่างมืดมิดมองไปที่ไหนไม่เห็นแสงสว่าง ช่วงนั้นเองเนี่ยหนี้ผมเพิ่มขึ้นมากกว่า 100% พึ่งการนำเข้าแทบจะขายของไม่ได้ไม่มีเงินเดือนจ่ายพนักงานแบงก์เริ่มทวงหนี้ต่างประเทศบอกว่าขายไม่ดีเขาจะดึงแบรนด์กลับไปยุ่งนะช่วงนั้นเองจุดที่ทำให้ผมจุดประกายพลิกธุรกิจนะครับก็คือวันที่ 4 ธันวาคม 2540 ได้มีโอกาสเปิดทีวีวันนั้นหลายคนคงจำได้เราได้เห็นนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระรับสั่งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครั้งแรก แต่เราก็ไม่เข้าใจนะว่าพอเพียงเราจะพัฒนาอย่างไรหลังจากนั้นผมโชคดีมากได้มีโอกาสนะครับเช็คตารางบรรยายของอาจารย์สุเมธนะครับติดตามไปฟังบรรยายของท่านนะครับหลายครั้งมากๆจนสรุปออกมาได้อ๋อสำคัญที่สุดคือความสมดุลและสมดุลด้วยสติผมเลยเอาปัญหาทั้งหมดมาเรียงระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระยะสั้นเราเกิดปัญหาอะไร 1 อัตราแลกเปลี่ยนมีปัญหานะครับเราเริ่มศึกษาการทำประกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนกับแบงก์ cash flow มีปัญหาใช่ไหมลดราคาสินค้าก่อน profit เอาไว้ทีหลังเอา cash flow ก่อนเอามาจ่ายเงินเดือนพนักงานคุยกับแบงก์เจรจากับแบงก์ค่อยๆยืดเทอมชำระเงินออกไปจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้นนะเพราะยาวขึ้นแต่แบงก์ก็ยินดีเพราะไม่มีหนี้สูญ ต้องลดการนำเข้าพึ่งการนำเข้า 100% ไม่ได้ค่าเงินมันอ่อน55 16 บาทต้องสร้างแบรนด์ของตัวเองละเพราะต่างประเทศนะฮะเราไปสร้างให้เขาก็ไม่เหมาะแต่เขาจะดึงกลับไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในมิติแรกนะฮะเราเริ่มทำตรงนี้มันก็ค่อยมี cash flow จ่ายเงินเดือนพนักงานระยะกลางเราต้องลดการนำเข้าด้วยความผมเป็นธุรกิจตึกแถวมีพนักงานประมาณแค่10 คนเราก็เริ่มไปศึกษาที่ว่าโรงงานในกรุงเทพมีอะไรนะครับที่ผลิตเองได้ค่อยๆจ้างฝ่ายออกแบบออกแบบเองแล้วค่อยๆจ้างโรงงานนั้นทำเราใช้หลักในการสร้างภูมิคุ้มกัน6มิติง่ายๆ design function เทคโนโลยี Material Social และ Environment จากสินค้าที่นำเข้า 100% เราค่อยๆดีไซน์สินค้าง่ายๆชั้นวางของในห้องน้ำที่วัสดุที่เป็นอะคริลิกสีขาวสวยงามทดแทนตะแกรงโลหะต่างๆนะครับเริ่มมีตลาดเพราะว่าไม่มีคู่แข่งหลังจากนั้นใส่ฟังก์ชันเข้าไปจากอ่างเปล่าแล้วใส่ระบบน้ำวนเข้าไปนะฮะสมัยก่อนไม่มีใครผลิตอ่างน้ำวนในประเทศเราก็ถูกกว่ายุโรปหลังจากนั้นจีนเข้ามาตีตลาดราคาเราต่ำกว่าเขา3ราคาเราสูงกว่าเขา3เท่าต้องจำเป็นต้องปรับเอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่เลยเป็นที่มาของแบรนด์ iSpa เราเริ่มมีเทคโนโลยีเราไปจับที่ว่าอ่างอาบน้ำวนเราเป็นใบแรกที่เชื่อมต่อ iPod ได้ สามารถวัดการเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายลดหุ่นได้ต่อไปเราจะไม่ขายแค่ฮาร์ดแวร์เราจะขายซอฟต์แวร์คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในห้องน้ำได้ทั้งหมดท่านอยู่ห้องน้ำวันนี้เนี่ยท่านจะไปฮาวายไปบาหลีท่านอยู่ห้องน้ำวันนี้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้ได้หมดอันนี้คือการสร้างภูมิคุ้มกันธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อยๆทำให้ธุรกิจค่อยๆขยับและที่สำคัญที่สุดคือเรื่องคน การที่ทำให้องค์กรโตเนี่ยท่านทำคนเดียวไม่ได้ แต่ถ้าท่านใช้ความรักขับเคลื่อนเนี่ยเขาจะย้อนกลับมานะครับทำให้ธุรกิจท่านขยาย ผมใช้หลักง่ายๆนะ stakeholder กลุ่มแรกคือลูกค้าเนี่ยเรามองลูกค้าเหมือนคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนที่ทำงานสินค้าที่ทำงานอยู่บนโต๊ะทำงานพนักงานทุกคนจะต้องเหมือนกับส่งมอบให้คุณพ่อคุณแม่มันจะระเบิดออกจากข้างในถ้าคุณจะทำยังไงให้ดีที่สุดพนักงานฝ่ายบริการก็รู้สึกปลูกฝังว่าลูกค้าที่ไปวันนี้เหมือนคุณพ่อคุณแม่นะฮะเรามีการโทรเช็ควัดผลและกลับมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันด้านพนักงาน สำคัญมากนะฮะองค์กรผมมีพนักงานขนาดกลางมาสัก500เราบอกว่าเราต้องให้เขามีทั้งมูลค่าและคุณค่าที่สมดุลมูลค่าก็คืออย่างน้อยสตางค์ในกระเป๋าเราใช้หลักเงินได้ไม่สำคัญเท่าเงินเหลือ นะครับคนเงินเดือน 20,000 ไม่เหลือสู้ 15,000 มีเหลือไม่ได้เราเลยโฟกัสตรงเงินเหลือนะครับตั้งแต่ค่าอาหารกลางวันเราก็ไปจ้างเขาทำนะครับข้าวนะครับตักได้ไม่อั้นกับข้าว2หม้องบประมาณเหลือ13 บาททำให้เขาประหยัดได้70 บาทนะครับเขามีหนี้เราไปประสานแบงก์ออมสินค่อยๆแปลงหนี้นอกระบบจาก5% ต่อเดือนเหลือ0.5% เรามีกิจกรรมการทำเกษตรหลังโรงงานแล้วก็ส่งเสริมการเพาะเห็ดให้เขาไปทำกลับไปทำที่บ้านอาชีพเสริมต่างๆเริ่มเข้ามาอย่างสนุกสนานนะครับด้านที่2คือด้านคุณค่า พนักงานจะอยู่กับเราเมื่อเขารู้สึกเราเห็นคุณค่าเขาไม่ใช่เพราะเงินเงินไม่สามารถซื้อใจคนได้เราก็เลยแบ่งเป็น2ส่วนทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่านะครับและให้เขาไปเห็นคุณค่าของผู้อื่นนะครับทำให้เขามีคุณค่าคือ ที่บริษัทเราเนี่ยแม้กระทั่งวันเกิดพนักงานทุกคนเรารู้หมดคนไหนวันเกิดเนี่ยขอร้องไม่ต้องมาทำงานหยุดพักผ่อนอยู่กับที่บ้านก่อนวันเกิดมีขนมเค้กไว้ ขณะเดียวกันที่บริษัทเนี่ยให้เขาไปเห็นคุณค่าผู้อื่น เรื่องชุมชน CSR ของเราแบ่งเป็น6มิติ เราจะไม่ไปทำแค่เรื่องบริจาคอย่างเดียว เราจะมิติว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วมและใช้ความรักขับเคลื่อนไม่ใช่เงิน เวลาวัดผลเนี่ยที่บริษัทจะไม่ได้วัดแค่ความเก่ง ปัจจุบันเนี่ยกว่า 60-40 เราวัดความดีเกือบครึ่งแล้วฮะ 40% ความดีคืออะไร ซื่อสัตย์รับผิดชอบจิตอาสา ซื่อสัตย์ก็คือคุณธรรมในตัวคุณ individual รับผิดชอบระหว่างตัวเรากับผู้อื่นนะครับ เรื่องเชื่อมโยงกัน จิตอาสาคุณธรรมภายนอกกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นมัน cover คุณธรรมทั้งประเทศ แล้วคุณค่อยๆเอามาร้อยเรียงเป็น KPI จากไม่เคยทำก็ค่อยๆเป็น 10% ก่อน 20% เพราะฉะนั้นคนทำดีต้องได้ดีในองค์กรบอกว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าไปยุค 23 หลักทรงงานเนี่ยมันจะตายฉิวเลยนะครับ 23 หลักทรงงานเนี่ยถ้าท่านแบ่งง่ายๆนะเป็น 3 ส่วน 10 บวก 10 บวก 3 10 แรกก็คือปริยัติ 10 ที่ 2 ปฏิบัติ 3 ตัวสุดท้ายคือปฏิเวธหรือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา Plan Do Check Action และย้อนกลับมาการตะวันตกตะวันออกอยู่นั้นหมด ยกตัวอย่างง่ายๆนะสั้นๆ10 ข้อแรกเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยในที่นี้บอกศึกษาข้อมูลเป็นระบบนะต้องระเบิดออกจากข้างในทำให้ทุกคนรู้สึกอยากจะทำอะไรข้างใน แก้ปัญหาจากจุดเล็กจุดง่ายๆและทำตามระดับขั้น การศึกษาภูมิสังคมในถิ่นที่เราจะลงไป ศึกษาองค์รวมตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตเป็นอย่างไรนะครับต้องไม่ติดตำราอย่ายึดแค่คนเก่งบางทีคนไม่เก่งแต่มีประสบการณ์อาจจะลึกซึ้งกว่านะครับการประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุดหลักในการใช้เงินในองค์กรทำให้ง่ายนะครับ simplify ทุกอย่างตั้งแต่มองปัญหาการ communicate ต่างๆ แล้วก็ท้ายที่สุดในข้อนี้คือเน้นการมีส่วนร่วม อย่าทำคนเดียว อย่าเป็น one man show หรือเป็นฮีโร่องค์กรเนี่ยจะทำอะไรต้องวางแผน10 ข้อนี้มากลาง 10 ข้อที่ 2 ก็จะลงมือทำนะฮะง่ายที่สุดเลยพ่อแนะละนะครับต้องประโยชน์เน้นประโยชน์ส่วนรวม อย่าให้มองว่าเราได้ประโยชน์หรือบริษัทได้ประโยชน์เดียวนะทุกคนได้ประโยชน์นะและขณะเดียวกันต้องบริการรวมที่จุดเดียว การมอบ authorize และ responsibility ต้องไปคู่กัน ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ คนทำดีในองค์กรต้องได้ดีนะครับใช้อาธรรมปราบอธรรม คนไหนเคยไม่ดีแล้วก็กลับตัว ยกย่องเขาเป็นฮีโร่คนอื่นอยากจะกลับใจ แล้วก็ปลูกป่าในใจคนปลูกฝังความดีในใจเขานะครับขาดทุนคือกำไร ท่านอย่ามองแค่กำไรระยะสั้น เหมือนที่ท่านอาจารย์ทุกท่านบอก ให้มองระยะยาว optimize profit ไม่ใช่ maximize นะ รู้จักพึ่งพาตัวเองพออยู่พอกินและเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการรู้จักสมดุล และท้ายที่สุดในหัวข้อการปฏิบัติคือซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน ถ้าเกิดทุกคนเห็นว่าท่านจริงใจต่อเขา เขาจะร่วมแล้วก็ทุ่มใจเต็มร้อย ท้ายที่สุดถ้าทำแล้วเนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่า มันจะยั่งยืนหรือเปล่า ข้อแนะ3ข้อนะครับข้อแรกคือทำงานอย่างมีความสุข ทุกวันนี้พนักงานเราเช้ามาอยากมาทำงานหรือเปล่า หรือพอทำแล้วผมมองมานาฬิกาเมื่อไหร่จะ5 โมงเมื่อไหร่จะวันหยุดไม่ใช่ก็ต้องสุขทุกวันนะครับ ลูกค้าได้สินค้าก็ต้องสุขด้วย คนในชุมชนรู้สึกสุขที่โรงงานเราไปอยู่สำคัญนะความสุขตรงนี้ ข้อต่อมาคือความเพียรนะครับ เจอปัญหาเนี่ยทุกคนในองค์กรให้เห็นเหมือนกับเป็นข้อสอบทำแล้วเก่งขึ้นสนุกขึ้นแล้วพัฒนาไป แล้วท้ายที่สุดที่สำคัญที่สุดคือคำว่ารู้รักสามัคคี รู้เรารู้เขารู้โลกแล้วไม่พอนะฮะรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นเช่นนั้นเองเราไม่สามารถเอาทุกอย่างบนโลกใบนี้ไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว นะครับขณะเดียวกันความรักก็คือรักผู้อื่นนะครับให้เหมือนคนในครอบครัวและความสามัคคีจะวิ่งเข้ามาเองเพราะฉะนั้นในองค์กรท่านถ้าไม่สามัคคีไม่ต้องไปแข่งกับใครประเทศถ้าไม่สามัคคีอยู่เฉยๆก็ล้มเองนะฮะเพราะฉะนั้นความสามัคคีเป็นหัวใจของทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราดูดีๆถอดรหัสดีๆเนี่ยเราจะได้ความสุขเป็นเป้าหมายความรักในการขับเคลื่อนความสมดุลเป็นพื้นฐานและใช้หลักทรงงานของประโยชน์23 ข้อประยุกต์เนี่ยจะสนุกและทุกคนพนักงานทุกคน create แล้วพยายามคิดแข่งขันกันนะครับและผมว่าไม่นานเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในองค์กรและทางองค์กรจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับขอบคุณครับ